แม่หญิงเนี่ยนะมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่นะคะ อะไรเอ่
<laughs>
ย
ยิ่งใหญ่มาก
ชอบไหมคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แบบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แม่หญิงเนี่ยนะมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเซอร์ไพรส์วันนี้คืออะไร มาดูไก่ก่อนค่ะ <laughs> นี่เลย ไก่กุ๊กกุ๊กน่ารักไหมคะ มันคือพันธุ์เขาเรียกว่าอะไรพันธุ์อะไรไม่รู้ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ หมาอยู่ในห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องหมาของเรานะคะ อย่าออกมาใจเย็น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 ไม่ไปไม่ไปเอาไปหมดเลยไปแล้วเข้าบ้านทองแท้เข้าบ้าน ก้อนใหญ่ไปเข้าบ้านโอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาคุณยายไปเซอร์ไพรส์กันนะคะ
<laughs>
อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรคะคุณยายวันนี้ที่เซอร์ไพรส์
รถค่ะ
รถอ๋อรู้ด้วยรถสีอะไรให้ทาย
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน อ้าวดูสิคะสีอะไร เย้ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ยิ่งใหญ่มาก รวยรวยรวย
เลย
<laughs>
อ้าวไปเดี๋ยวเราพาคุณยายไปลองนั่งดูนะคะ
ค่ะ
รถของคุณยายนะคะเฮงๆนะคะเย้สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยงามอ้าวเหยียบเลย สบายไหมคะไหนลองพูดสิ
ค่ะ สบายค่ะ
สวยไหมคะ
สวยมาก
สวยมากชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ <laughs>
<laughs> ชอบมากค่ะ อันนี้นะคะก็ทุกอย่างที่ทำให้แม่ ก็อยากให้แม่มีความสุขแล้วก็ตั้งใจนะคะที่จะประสบความสำเร็จอยากให้แม่มีชีวิตที่ดีที่สุดวันนี้ก็มอบรถคันนี้ให้กับแม่แล้วก็อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะรักแม่ที่สุด
ขอให้มีความสุขนะลูกนะที่ทำให้แม่มีความสุขในวันนี้ค่ะแม่ก็มี นิดเดียวคือเวลามีน้อยแม่อยากให้ลูกอยู่ที่นี่นะ พาลูกพาน้องไปให้มีความสุขนะลูกนะอย่าแลกกัน นะ